สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาแก้ความถี่ปีนะครับเป็นปี7 band นะครับ7 band K905 นะครับ7 band ตัวนี้นะครับ พี่เจ้าของเครื่องนะครับเขียนรายละเอียดมา ค่อนข้างชัดเจน นะครับเขียนรายละเอียดมาค่อนข้างชัดเจนนะครับก็คือตรงนี้นะครับ คงไว้จำเป็นต้องใช้ความถี่ต่ำในแอมจิ๋วนะครับโอเค แล้วก็คงไว้เปลี่ยนแปลงเพื่อมิติเสียงให้ดีขึ้นนะครับตัวนี้ แล้วก็ต่อมานะครับ315ถึง700นะครับอยากได้แนวเสียงเป็นรถแห่นะครับกระเดื่องโป๊ะๆแล้วก็เปลี่ยน ค่าความถี่เอาประมาณฮอนตัวนี้น่าจะเปลี่ยนเป็น 1K นะครับจุดนี้จุด 2.2K นะครับประมาณ 1K ส่วน 6K แล้วก็ 12 ยกเสียงแรมให้ดังให้ซิปนะครับโอเค ทุกย่านความถี่ ต้องบูต15 นาฬิกาไม่ต้องแตกได้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวทำให้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นก็คือจะต้องมาวิเคราะห์ดูความถี่เดิมก่อน นะครับวิเคราะห์ดูความถี่เดิมของเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับว่าเราจะไปทางไหนได้ นะครับส่วนไส้ในก็ประมาณนี้นะครับเป็นปี7 band นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูความถี่เดิมกันก่อนนะครับ ตัวนี้รายละเอียด sub น่าจะไม่ได้เขียนมานะครับแก้กลางแหลม นะครับชุดนี้ sub น่าจะโอเคแล้วนะครับ ก็ทำตามสั่งนะครับผม โอเคนะครับมาดูความถี่เดิม ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ตัวนี้นะครับโดนลด gain ขยายชุด buffer มานะครับค่ามันก็จะ ถ้ามองดีๆนะครับค่ามันขึ้นนะครับค่าความถี่มันขึ้นแต่ถ้าลด gain ขยาย buffer มันก็จะเรียบๆอย่างเงี้ยครับแต่ถ้ายกอีกนิดหน่อยนะครับมันจะเห็นค่าชัดเจนเลย นะครับเดี๋ยวผมจะลองยกให้ดู มาดูนะครับอันนี้ผมยกเรียบร้อยนะครับด้วยการ เปลี่ยนตัวนี้นะครับตัวนี้ของเดิมนะครับก็คือใส่มาประมาณ300นะครับ300โอห์มอันนี้เปลี่ยนใหม่เป็น 2.7K นะครับเปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนใหม่มาดูนะครับความแตกต่างนะครับว่าความถี่มันชัดเจน นะครับนี่นะครับความถี่ขึ้นชัดเจนเลยนะครับเราก็จะรู้แล้วว่า เราจะต้องแก้จุดไหนบ้างนะครับว่าแก้จุดไหนบ้างนะครับ โอเคนะครับผม มาวิเคราะห์ความถี่ดูก่อนนะครับ ก็คือ ตรงนี้นะครับที่เขียนมาก็คือ125เฮิรตซ์นะครับก็คือจุดนี้ นะครับ125เฮิรตซ์อาจเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อให้ได้มิติมากขึ้นตัวนี้จะต้องดูที่2ตัวนี้ก่อน นะครับจะต้องดูที่2ตัวนี้ก่อนว่ามันจะไปประมาณไหนแต่ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะขยับมาที่ตัว 1K นะครับจะขยับมาประมาณนี้ ส่วนตัวนี้นะครับผมจะไว้คงเดิมแต่ว่าจะดึงตัวนี้นะครับถอยหลังมาอยู่แถวประมาณ 10K เพื่อทำให้แหลมนะครับมันชัดขึ้น นะครับ ก็ที่หลักๆที่จะทำประมาณนี้นะครับ จะมีอันนี้ไว้แบบเดิมนะครับ ตัวนี้ถอย ตัวนี้ขยับถอย นะครับ ตัวนี้อาจจะขยับขึ้นนิดหน่อยนะครับ มาเสริมแถวๆตรงนี้ แล้วก็ขยับตรงนี้ตามมานะครับ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้มาอยู่แถว 250 แต่ดูก่อนนะครับ เพราะว่า 250 บางทีมันจะติดโลไปนะครับ แต่ต้องดูอีกทีหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็แก้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูความถี่นะครับ มาดูความถี่แล้วก็ท้ายคลิปนะครับ มีเสียงให้ฟังด้วย นะครับ ความถี่แรกนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็2 3นะครับ อันนี้คือไว้แบบเดิมนะครับ 2 กับ 3 แล้วก็ 4 นะครับ ความถี่ที่ 5 อันนี้ก็ขยับนะครับ 4 5 ขยับ นะครับ ความถี่ 6 แล้วก็ตัวที่ 7 นะครับ ที่ 7 ก็คือเป็นความถี่เดิม นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ นะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ การแก้ความถี่ปีตัวนี้ นะครับ แก้ K905 นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สามารถส่งแก้นะครับ ส่งแก้ ส่งซ่อม ส่งโมได้นะครับ ทุกอาการนะครับของปีนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
เสียงครุยครวญหวนมากับลม ที่สะอื้นฝืนระทมค่ำคืนฝืนข่มใจเหงา ครุยครางครวญพี่หวนกันหนึ่งถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งรีดร้าวพี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนาหายหน้า จากจรสู่กรุงเทพมหานคร ตัดร้อนมิตอบจดหมาย ได้ ข่าวดีเจ้าฟ้าเทพีชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้ เจ้ากลอยดาวน้อยบ้านนา จากดอกหญ้า ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเริงลง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวไผ่กลางเคล้าลมอ่อนโอนต้นตาลเดียวสุดฟื้นยืนต้น ดังคนสูญสิ้นความหวัง ครุยบรรเลงเจ้ารับฟังเพลงพี่มา กลอยเอ๋ยอย่าลาร้างหนุ่มเดิมบาง